ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะได้ยังลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มองกล้องคุณโนนวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้
ยำมือครับ
เออวันนี้สิว่า ตำเกาเหลาทะเลค่ะพี่น้องวันหยุดค่ะตามคำเรียกร้องค่ะสมาชิกค่ะน้องไดมอนด์วินเนอร์ซอยแม่เฮ็ดได้ลูกเด้อ
ครับ
กินเผ็ดได้อยู่บ่
ใช่ครับ
<laughs> มามาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องมามาซอยแม่เลยลูก อันอยู่ในโคกนี่ค่ะแดงเลยค่ะว่าสิบ่อันสิบ่เผ็ดดอกก็ยังเผ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะกินได้อยู่บ่วินเนอร์เผ็ด
ครับ
กินได้อยู่กินได้อยู่บ่ม่อน
ได้ครับ
อ้าวอันดับแรกเนาะลูกโอ้อะไรแมงวันนี่ลูกแมงวันมาละ แม่ก็สิใส่ชูรสมาเบิ่งลูก อูมามิเลยนะคะในโคกนี้นกหน้าตำมัน ตำกระเทียมตำบักพริกใส่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ม่อนมักบ่น้ำปลาร้าม่อน
นะครับ
มาเบิ่งม่อนมักมักกินหยัง กินอยู่บ่ลูกกุ้งมาไล่พี่น้องวินมาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาไล่อันแมงวันให้แม่เนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วค่ะวันนี้วันหยุดเนาะค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด สองห้าหกสี่
อืม น้องแบลชู่
ใส่นะ โอ้ยไม่ต้องยังเพิ่งไปเอาหรอกลูกยังยังลูกยัง ลูกหน้าสิใส่น้ำกระเทียมดองน้ำกับพี่น้องยกขึ้นสูงรสพ่อ
อยู่ทางไหน
ใส่น้ำกระเทียมดองให้มันนั่น ออกรสหวานแน่เนาะค่ะเนาะ เออ นี่ค่ะเนาะ ใส่จักหน่อยหนึ่งค่ะให้มันมีน้ำได้สดเนี่ย อ่าใส่อันนี้ลงมาลงหน้ามีหน่อไม้ต้มเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ ไรอย่าบังกล่องลูกเออมาเบิ่งสิลูก อืม มะเขือเทศค่ะ ตำเกาเหลาสิมีหยังแหน่บ่ทันได้เว้าเด้อค่ะ มีมะเขือเทศมีบักถั่วลงหน้าใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ จังสิสัวโอ้ยโคกใหญ่มื้อนี้สลองโคกใหญ่วันหยุด <laughs> ใส่หัวหอมค่ะ อืมน้ำปลาร้าลงหน้าใส่อีกหน่อยหนึงก่อนสูงๆก็สิบ่ทันนัวดอกเด้อ
อืมกลิ่นหอมมากเลย
น้ำกระเทียมดองใส่มันออกหวานให้มันพอได้ซดน้ำมันค่ะพี่น้อง น้ำปลาแม่ก็ใส่แล้วบัดทีนี้เฮาก็มายั่วให้มันเข้ากันค่ะเบิ่งโคกเลยเด้อพ่อเด้อ บินหมดมาเบิ่งทางผีไปแต่แซ่บพะยางบินหมด วินเนอร์จะกินอะไร กินปลาหมึกบ่หรือกินกุ้ง หม่อนมากินหยังหม่อน ปลาแดงจึงคืนเลยค่ะพี่น้อง บานเฮาก็สิใส่นี่ค่ะนี่นกนาสิบอกว่ามีหยังแหน่จังว่าตำเกาเหลาทะเลนะคะก็สิบ่เดือดเท่าใดแต่ว่าก็เดือดอยู่ดอกเพชรอันนี้หอยแครงค่ะนกนา ลวกสุกเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ใส่ลงไปอีกนะลูกลวกสุกเพราะว่าหยังเพราะว่าลูกกินค่ะพี่น้อง กิน เอาใส่ซ้ำนี้ซะก่อนโอ้หลายโพด โอ้วินเนอร์อะไรให้แม่ปะลูก ต่อไปกุ้งค่ะกุ้งก็ลวกสุกกุ้งมีแต่ตัวใหญ่มากบ่หม่อน
ครับ
โอ้ยมากกว่าสันเอาใส่เบอร์โดดเฮา ไปใส่หนามันหน่อยนึง <laughs> อันนี้หมึกสายค่ะ ลวกก็ลวกแบบสุกค่ะพี่น้องลูกกินน้ำเนาะค่ะเนาะโอ้ยขออนุญาตใส่มือนะคะ แล้วสั่นตัวเราถ้าเขากุ้งกล้องก็เป็นเตือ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 นลวด อืมยั่วให้มันเข้ากันนกหน้าว่ามันสิอันนี้ละละนกหน้าก็เสียบ่เอา คกเอาสากแล้วค่ะ นกหน้าเลื่อมใส่บักนาวมันมาบีบบักนาวซอยแม่นะมัน
อืม ขอด้วยนะ
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะบีบใส่ลูกบีบใส่โคกเข้าเนี่ย เอออุ้ยล้างมือดีหรือยัง
โอ้ย
ล้างมือแล้วแหล้วเนาะค่ะเนาะ
อ่าฮะ
ใส่จะจาดโลดม่อนชอบเปรี้ยวไหม
ชอบครับ
เออ
ไม่นะที่ชอบโอเค
ดึงออกมาบ่ลูกใส่ทิชชู่บ่ลูก มะนาวเนาะค่ะเนาะอืม ปกตินกนาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอกค่ะอาหารทะเลก็ได้มื้อนี้พิเศษค่ะวันหยุดเนาะค่ะเนาะลูกๆมากินนำกัน มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วบ่คะ อย่าเอาทิชชู่มาบังลูกดึงออกเป็นแผ่นลูก บังพี่น้องเพิ่นลูก อืม
ไปเก็บแม่ไปเก็บ
โอ้ แล้วเขามาใกล้ๆกล้องเห็นลูกชายเขาเนี่ย ลูกชายเขาอยากออกกล้องนำมื้อนี้วันหยุดแม่วินเนอร์ซั่นอันอันใดเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นก็มากินนำอยู่ดอกค่ะพี่น้องน้องนาสิซิมก่อน อืม นัวคักระเบิดระเบ้อเลยบั่นตาพี่น้องไดมอนด์เป็นตาแซ่บบ่ลูก
จะแซ่บครับ
ตำเกาเหลาเนาะค่ะเนาะ สามเกลอกุ้งหมึกสายแล้วก็หอยแครงค่ะบัดมื้อหน้าก็สิโรยด้วยบักสะตอเนาะค่ะเนาะบักสะตอ ตบท้ายด้วยหอมเปรย์เฮาเนาะค่ะเนาะ
อืมเอาไปเลย
ผักชีใบเลื่อยรู้จักอยู่บ่ลูก
นี่เหรอครับ
โอ้ย โคกบักใหญ่เลยสลองโคก <laughs> เอาบ่วะ ตำยามใดพี่น้องก็บ่เห็นจักเทื่อโคกนี่ อืม ไปซิมบ่ม่อนแล้วจะไปซิมพุ่นเนาะลูกเนาะเดี๋ยวแม่สิเทใส่ถาดให้เบิ่ง
เดี๋ยวแล้วค่ะ
ลาไปเอาถาดมาเลยลูกพุ่นวินเนอร์นั่นสีแดงๆนั่นลูก เอาถาดมาลูกเร็วๆลูกเร็ว เออนั่นแหละลูกเอามา
ไม่
เออ ถาด นัวแล้วค่ะ ห่วยหอมหนาเดี๋ยวหอมในจังหน่อยเนาะ แม่สิเก็บถาด อ่ะมาถาดลูก ถาดใส่ถาดนี่โลดเอาสากในนี้ก็ลูกอ่ะถือสากไปไปทั้งอื่นทั้งลูก เทเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอ้ย คักๆบ่ <laughs> กระเด็นใส่ตายกขึ้นสูงๆได้พ่อ ตำทะเลเดือดถาดบักใหญ่เลยค่ะ <laughs> เอาบ่กินนำกันมื้อนี้ฉลองค่ะ วันครอบครัว แม่สิจัดงามๆก่อน <laughs> มากินนำกันได้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่าค่ะก็มาถึงช่วงกินข้าวค่ะนั่งดีๆลูกน้องม่อนครับสวัสดีครับอีกรอบนึงนะลูกสวัสดีครับอันนั้นคุณพ่อค่ะทุกคนอยากเห็นคุณพ่อค่ะน้องหน้าก็เปิดตัวเพิ่นก็เป็นคุณครูอยู่ไสพ่ออยู่บรรทราชค่ะกินข้าวมื้อนี้ค่ะเขามีหยังแหน่มื้อนี้ลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ มากินข้าวด้วยครับ
วินเนอร์ตำอะไรนะลูกตำปลาหมึกตำกุ้งตำหอย
ครับ
อันนี้ลูกเอากินเลยลูก
เกาเหลาทะเลค่ะแซ่บๆค่ะ
เอาลงไปเลยลูก กินเลยลูกกินเลย
มีไก่บ่ลูกกินเลยลูกกินเลย
อืม
เอิ้นพี่น้องไปกินข้าวนำแน่ลูก
กินข้าวนะครับ
ไปกินข้าวเลยครับ
เอาแค่นั้นแหละลูก อ่ากินเลยลูกกินเลย
กินเลยครับผู้หนึงเพิ่นขึ้นไปอันนั้นอยู่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนะ เออนี่นะใส่ เอาใส่นี่เอาใส่
เพิ่นขึ้นไปซอยยาเพิ่นขายของอยู่ทางบ้านเพิ่นค่ะตั้งแต่เช้าๆพุ่นแม่ถามว่าพี่เนิบอันไอ้พี่พี่เพิร์ดไปไสว่าซั่น
พี่นาใส่นี่เลยลูก
พี่เพิร์ดขึ้นไปซอยยาอยู่ทางบ้านบ่ค่ะ
มันสุกไหมล่ะลูกดูก่อน
บางเทื่อเพิ่นก็กินอยู่เทิงเพิ่นก็จะลงมาวันหยุดเนาะค่ะเพิ่นไปซอยยาค่ะ
ถ้ามันไม่สุกก็อย่าไปกินนะลูกนะ ตัวไหนที่มัน มันไม่น่า
กินเลยลูกกินเลย
หอยแครงกินไหม
ตักใส่จานที่ลูกวินเนอร์เอาจานมาใส่ที่ละลูก เออเอาตักใส่จานลูกเออนั่นล่ะถาดบางใหญ่เลยกินเลย
เดี๋ยวมา
ไอ้ลูกหน้าก็สิเขาไปกินน้ำค่ะพี่น้อง
จะค่อยทำงาน
มากินข้าวนำกันเด้อค่ะข้าวเช้าค่ะกินหรือยังคะ
อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นกนาเพิ่นสวัสดีเพิ่นเห็นหน้ากันอยู่ <laughs> มากินข้าวนำกันค่ะแซ่บบ่ลูก
ครับ
แซ่บ <laughs> เอาข้าวเหนียวไปแม่กินน้ำแหนกินข้าวเช้านำกัน
เก็บครับ
กินไหมกินไหม
ค่ะ ที่แรกก็ว่าสิกินทั้งนอกพุ่นละแมงวันมันหลายอาหารทะเลเนาะ <laughs> ยกทัพก็มากินในครัวค่ะอันมื้อนี้นกนากันลืมบอกว่าก้อยหน่อไม้ค่ะนี่ของแซ่บนกนาคือก้อยไปแล้ว <laughs> กินลูกกิน อืมแซ่บบ่ลืม
อืม ใช่ค่ะ
วิ่งมากินปลาหมึกก่อนบ่
ลุยครับลุย
กินข้าวนำกันได้ลุยเลยลูกลุยเลย เต็มที่เฮามื้อนี้ ไอ้เฟิร์ดบ่อยู่เดี๋ยวไอ้เฟิร์ดนำจักหน่อย แซ่บบ่ม่อนกินกุ้งด้วยลูกผู้นั้นเพิ่นสิกินอาหารทะเลบ่เท่าใดค่ะแต่ว่าก็กินอยู่
แล้วก็
<laughs> กินอยู่บ่ม่อนมื้อเพิ่นสิมากินปลาหมึกค่ะพี่น้อง
เอาเอา
มันเหนียว
เอา
เพิ่นกินกุ้ง ซุปหน่อไม้กินมันน้ำมันแซ่บเลยก้อยหน่อไม้
แต่ต้องจะกินหรอก ห้ามบังคับลูกกินปะนะ
<laughs> บ่ได้บังคับมันให้ลองเบิ่งนี่แหละเนาะมีผักค่ะพี่น้องผักสลัด มะระค่ะ
เดี๋ยวที่เปิดมาหรือเปล่า
ไอ้หน้ามันเปิดบ่เพราะแม่กับผู้เปิดประตู ไม่ถ่ายเบิ่ง เป็นปูกินข้าว ปูบ่ให้มาแล้ว
อืม
กินลูกกิน หอยแครงก็มีได้หมด
ไม่แต่ง
มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องเมื่อวานบ้านฝนสิตกก็บ่ตก บ้านฝนตกบ่เนาะค่ะ
เปิดมา
กินข้าวค่ะพี่น้อง
เอาลงไป
คือจังว่าแม่นลูกชายมาบ่เห็นเพิ่นบ่แม่นบ่ลูก บ้านมันสิเปิดมา แซ่บบ่ อืม มึงเอาผักมาทางแม่เขาบ่กินผัก
ทำไมไม่กินมันอยู่ในกุ้ง
อืม
กุ้งมันเผ็ดเหรออืม
กินเผ็ดบ่ได้บ่ บ่เผ็ดดอกลูกแซ่บลองกินเบิ่งตำบักหุ่งอันยังกินอยู่
มันเผ็ดเกิน
บักเผ็ดนึงลองจำน้อง <laughs> ผู้
มันเผ็ดกว่านี้นะ
เผ็ดแล้ว
ใดกินตำบักหุ่งก็จำเอาแต่น้ำมันค่ะ
สีมันมัน
มัน
มันเผ็ดกว่านี้
มันลวก อันนี้
มันก็ใช้สีเลมอน
กินกินได้กินเยอะ เอาแล้วลูก
ลวกสุกแล้ว
มันรู้มันรู้สึกเผ็ดนะ อืม
อืม
น้ำตาลมันของมันอ่ะต้องใส่พริกดีไหมไม่ต้องใส่พริก
เอาละกินน้ำลูกอ่ะ
จ้ำน้ำมัน
ดี มันไม่ต้องปรุงนี่มันพริกสิบเม็ดเอง แบบส้มตำมันนี่แหละ
กินเลยลูกกินเลย
มันไม่ได้พริกสิบเม็ดเลยนะที่
อืม มันเลื่อน
แบบแบบที่กินส้มตำวันเดียวไม่ได้พริกสิบเม็ดเลย
หอมจะเศร้าเลย มันไม่ต้องค่ะอืมทุกคนไก่ ไม่เอาผักออก อ่ะกิน แซ่บป่ะพี่ <laughs> กินแล้วมีเรื่องเขาเลย
อืม
หวาน
ค่ะนกนาก็จะ เอาไปซ้ำนี่ค่ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปใหม่แล้วค่ะเนาะนกนาจะกินข้าวต่อค่ะ สวัสดีครับพี่น้องคุณยายลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวต่อแล้วค่ะเนาะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ
บาย
ค่ะผู้นี้เพิ่นมาค่ะนี่ชื่อน้องเฟิร์สค่ะสวัสดีเด้อลูกค่ะนี่ลูกชายใหญ่ค่ะเรียนอยู่มห้าค่ะเอากินเลยลูกกินเลยค่ะเพิ่นมาแต่ซอยยาค่ะ